ทางนี้ลูก เร็ว อ่ะสวัสดีก่อน น้องพาวไปไหนบอกแม่แม่ FC สิวันนี้น้องพาวไปเที่ยวนะคะแม่แม่นะ พาวไปเที่ยวนะครับ เอาหนมอีกเหรอ เอาอีกเหรอลูก ไปหนูเราไปเลย ชึบ เขาชอบธรรมชาติมากเลยค่ะ วันนี้พามา บ้านเกิด อย่าลูกเดี๋ยวกระถางต้นไม้ร่วงลูกน้องพาวน้องพาวน้องพาว น้องพาวลูก จ๊ะเอ ใครมา มีคนมาเหรอ เห็นมีเลย อะเชงเชงเชงเมื่อกี้ไปกิ้งตลบอยู่หน้าบ้านโอ้โหเป็นร้อยๆตลบเลยค่ะเขาดีใจค่ะ ทำไม อุ้ยอากาศดีมากเลยค่ะ มีลม อากาศดีมากเลยไม่ร้อนนะคะน้องเผาชอบครับ ชึบ ไปแล้วไปแล้ว ระวังนะลูกระวังระวังโดนกระถางบาดนะตรงนั้นแม่เอาไอ้นี่หนุนไว้ลูกไม่เอาเผา มามามาเร็ว มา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  มาอีกไหมลูก เผา เผาครับ เผา เอามามาอีกไหมลูกเผา เอามามาอีกไหม มาเอาไหม สำรวจค่ะสำรวจ แม่แกะให้น้องพาวมามาเยอะๆเลยอ่ะมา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 อ่ะแม่แกะแล้วนี่น้อง น้องไปไหนอะ แม่ก็ขี้เกียจลุก อ่ะเอาไหม เอาไหมครับ เอาไหมครับลูก มาลูกมา มา นั่งลง นั่งเรียบร้อย นั่งกินมัมมัม โอ้ยเลอะแล้วน่ะ วันนี้พากะเพราเขามาเยี่ยมเที่ยวบ้านเกิดเขานะคะทุกคน มาถึงก็ กลิ้งคลุกฝุ่นไป หลายตลบเลยค่ะ เขาจะชอบนะคะ บรรยากาศมีป่ามี ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ พาวชอบค่ะทุกคน แล้วนางก็ชอบเที่ยวนั่งรถเที่ยวด้วย มีคนเดียวนี่แหละค่ะทุกคนแมวในบ้าน11ตัว จะมีแค่กะเพราคนเดียวนี่แหละค่ะที่ ไปไหนกับแม่ได้ สวัสดีนะคะ คุยกันได้นะคะ อร่อย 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 นั่งเรียบร้อยไหมคะทุกคนนี่ดูท่านั่งกินเลยถ้าไม่นั่งแม่ไม่ให้กินนะคะ ถ้าเขายืนกิน โอ้โห อร่อย อร่อยไหม อร่อยจังเลย จะเป็นกะเพราน้อยนะครับเพราน้อยไปเที่ยวนะคะแม่แม่ บ้านน้องเพาอากาศดีมากเลยนะครับ แล้ว สองห่อแล้วไอ้หมู ไปแล้วเผาไปแล้ว เห็นไหมคะเผา นั่นนั่นน่ะ เขาหลืบแล้ว เห็นเผาไหมคะ โอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวแม่จะไปทำงานก่อน งานบ้านก่อน ให้น้องเผาเขาเดินชมวิวอยู่นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะทุกคนนั่นน่ะ นั่นน่ะนอนตรงนั้นแล้ว นอนในพุ่มไม้แล้ว <laughs> ชอบเขาเดี๋ยวกลับไปค่อยไปทำความสะอาด ไม่ได้อาบน้ำแล้วค่ะ ไปเช็ดตัวทำความสะอาดเอา ไอ้ยา โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ